ลูกผู้ชายกล้าทำกล้ารับไอ้เหี้ย จริงๆกูไม่อยากไปยุ่งอะไรกับมึงหรอก แต่มันไส้ สร้างภาพทำตัวเองดีนู่นนี่นั่น คุกคุย คนอย่างกูไม่มีหรอก ไม่เคยบอกว่าตัวเองดี แต่กูเลือกว่าจะดีกับใครจะเหี้ยกับใครเท่านั้นเอง ไม่เคยสร้างภาพคนอย่างกูจำไว้ พูดไม่เพราะหรอก คนพูดตรงๆคนไม่ชอบ แต่กูพูดตรงๆกู ไม่มา สร้างละครไม่มาตอแหลไม่ใช่กู หน้าอย่างหลังอย่างก็ไม่ใช่กู มีอะไรไม่ชอบพูดตรงๆเลย เอาความจริงมาพูดกันความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตาย นะพูด100 ครั้ง ก็เหมือนเดิม100 ครั้งแต่ถ้ามึงสร้างภาพสร้างนิยายเนี่ย มึงเล่า100 ครั้งเรื่องมันก็ไม่เหมือนกัน เข้าใจนะ